สวัสดีค่ะ copper dev ak. channel ค่ะ หวังว่าทุกท่านจะสบายดีนะคะ ส่วนพวกเราก็สบายดีนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เพิ่มสมาชิกเข้ามาอีก2คนนะคะ คนแรกที่เห็นเสื้อสีน้ำเงินนี้จะเป็นน้าเขยของช่างนะคะ แล้วก็ กางเกงสีจี๊ดๆนั้นก็เป็นลูกชายของช่างนะคะ ลูกชายคนโตเนาะ อันนี้ช่างก็กำลังเชื่อมโครงเหล็กต่อไปนะคะ เดี๋ยว ถ้าในกล้อง เห็นชัดก็น่าจะพอเห็นโครง คร่าวๆแล้วนะคะ นี่เนาะ ไล่มาจากมุมนี้นะคะ เราเริ่มงานตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะคะ แต่ว่าหนูเพิ่งได้มีโอกาสมาถ่ายช่วงแดดร่มๆนะคะ ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่โมงแล้วเนาะ เพราะว่าตอนเช้าก็ทำงานนะคะ มัดตาข่ายเนาะ หลังจากที่ช่างก็เชื่อมฟอร์มอะไรออกไปเยอะแล้วนะคะ เหล็กก็จะมีทั้ง2หุนแล้วก็3หุนนะคะ ในคลิปนี้เนาะ เพราะว่า2หุนเต็มมันเป็น2หุนเส้นลายนะคะ มันเส้นเล็กๆเองเนาะ ก็เลยเพิ่มเหล็ก3หุนเข้ามานะคะ3หุนก็จะดัดยากหน่อยนะคะ ระวังเขาแตกเด้อ กำลังงอนให้หนูนะคะ งอนอยู่เครียดเบอร์แรงเลย ไม่ยอมพูดยอมจาด้วยนะคะ งอน เครียดบ่ เครียดหรอ
โอ้ยมันมีสิทธิ์เครียดให้ดอก
ขอโทษ ฮะ
มันมีสิทธิ์เครียดให้ดอก
บ่มีสิทธิ์เครียด โอ้เดี๋ยวมื้อแลงสิง้อดอก เครียดโลด ปล่อยให้เครียดก่อนนะคะ <laughs> แล้วก็เชื่อมไป อันนี้ คอนเซปต์ของท่านลูกค้าก็ไม่ได้อยากให้เป็น ฟอร์มเป็นก้อนเยอะนะคะ ก็จะเป็น หน้าผาใหญ่ๆ แล้วก็น้ำโอบลงมานะคะ แต่หนูก็ไม่เข้าใจคอนเซปต์ที่ลูกค้าพูดมากนัก แต่ก็ต้องอาศัย ช่างนะคะ ว่าเขาเข้าใจมากน้อยแค่ไหน เราก็จะตอบโจทย์ได้แค่ไหนนะคะ เนี่ยเขาเชื่อม ฟอร์มอะไรไปเสร็จก่อน ดูหน่อยมือมันเป็นยังไง
ดำเลย
ไม่ มันทิ่มมือไหม
ว้าทิ่มอยู่ครับผม ฝั่งนี้ครับผม
นี่แหละ มันเป็นอย่างนี้นี่นะคะ นี่ ช่วงนี้มันอันตรายนี่ มันคมเนาะ
ทิ่มแล้วมันจะเจ็บมาก
ไว้ปันเงียงปลาดุกพูดแล้ว ความปวดนะ ผู้ใดเคยถือเงียงปลาดุกเงียงปลากระแยงปลากดเงียงก็แล้วแต่นั่นแหละค่ะ
ทิ่มแต่ละทีนู้น
เจ็บปักครัก เจ็บปักครัก ข้างหลังเจาะช่องไว้แล้วนะคะ เจาะช่องไว้สำหรับทำประตูเนาะ นะคะ ดูดอยู่บ่เดี๋ยวนี้ บ่ดูดลูก ดูดอยู่บ่ โอ๊ย
ทำอะไรมันอยู่วะ
อย่าว่าแต่เขากลัวเลยนะคะหนูก็กลัว กลัวอะไรเหรอคะกลัวลูกมะพร้าวร่วง <laughs> ระวังเด้อเว็บงานั่นไก่ลงแล้วเด้นั่น
หน้าไหนครับผม
เดี๋ยวนะงาแห้งๆนั่นนะงาบักพร้าวนะ
ไปถึงลงรวดอยู่แล้วผมว่า
<laughs> เดี๋ยวมันสิลงนี้จากมือดอก
บ่ลงเขาก็เอามันลงก็ได้ล่ะ
เอาหน่วยมันลงแล้วคันเฮาเอาลง
เห็นแล้วเลี้ยงนี่ครับผม
งามันแล้วบ่เอาแล้ว
เลี้ยงนี่ในงานที่แม่กินโอ้สิ
สร้าง ให้นอนนำอยู่บ่มื้อแลง
คิดเบิ่งก่อน
คือเครียดคักแท้ เซาเครียดซะให้นอนนำแหน่
ไม่เครียดไม่เครียดเลย
ฮะ
มีอะไรต้องเครียดอีก
ชีวิตนี้มีอะไรต้องเครียด เบิ่งไปเบิ่งมากอะ อลังการงานสร้างขึ้นเรื่อยๆแล้ว แม่นบ่ อลังอยู่เด้เนาะเว็บเนาะจากโค้งมันนี่เนาะ
แล้วผมแต่สำหรับผมนะ มันผสมมันผสมกับอ่างน้ำครับผม
เราอย่าไปมองที่อ่าง <laughs> ให้เรามองมามุมนี้อย่างเดียว <laughs> อ่างนี้มันไม่ใช่อ่างแล้วมันเป็นสระว่ายน้ำเก่าเนาะมันก็เลยดูแบบมหึมา
ถ้ามันมาไปถึงต้นนู่นน่ะต้นกับต้นสุดท้ายนะครับผม มาถึงต้นเนี่ยก็พอดีผมว่า
ครับ โอ้ขนาดนั้นมันอลังการเกินนี่แหละนะว่าเหมาะสมแล้ว อันนี้แค่โครงมันนะนี่ เดี๋ยวช่วงที่เราขึ้นปูนแล้วโอ้โห ใหญ่มาก มันใหญ่มาก ตะข่ายก็เป็นตะข่ายเหล็กนะคะขนาดตา1/2นิ้วหรือว่าครึ่งนิ้วนั่นเองนะคะ ถ้าตาแคบกว่านี้มันก็จะแทงลวดลำบากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีสอดลวดกันสักนิดนึงเนาะ เดี๋ยวให้ นาเชิดนะคะเป็นคนสาธิตวิธีการ สอดลวดของเรา จะพยายามบอกทุกคลิปนะคะเพราะว่าเผื่อใครที่เป็นมือใหม่แล้วเพิ่งมาเข้ามาดูเป็นคลิปแรกอะไรอย่างนี้นะคะ จะได้เห็นไปพร้อมๆกัน งอลวดให้ดูก่อนค่ะ <laughs> เอาว่างใส่มือหนูกันเลยปูเป็นแบบนี้นะคะงอให้เป็นแบบนี้โอเค
สอด
สอดไปนะคะ ใกล้ๆ close up นี่แบบนี้แล้วเราก็บิดนะคะ บิดให้ขาดไปเลยไม่ใช่บิดตัวเองนะคะ <laughs> บิดลวดให้มันขาดโอเค แบบนี้นะคะ ลวดก็ลวดเส้นเดียวนะคะ ลวดที่เราใช้มัดเหล็กเนี่ยเนาะ เราก็งอปลายด้านหนึ่งไว้นะคะ แต่ว่าให้เหลือด้ามจับไว้ยาวนิดนึง เพราะว่าเวลาเรา สอดไปเราจะได้มีตัวจับแล้วก็ดึงกลับมานะคะ แทงทะลุไปเนาะ แล้วก็ดึงกลับมา อย่าให้ข้ามตานะคะ อย่าให้แบบนี้เนาะ อย่าให้สอดอย่าให้มันข้ามตาแบบนี้นะคะ ให้เจาะเข้าไปแบบนี้เนาะ แล้วก็ดึงกลับมานะคะ มันจะดึงง่ายเนาะ ค่ะ และตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6:30 แล้วนะคะ 6 โมงเย็นเนาะ เกือบจะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ ก็ หนูได้มีการผสมปูนนะคะ ผสมปูนเพื่อฉาบหน้าแรกไปด้วยนะคะ เพราะว่า งานส่วนที่มัดตาข่ายนี้เหลือช่วงนี้นะคะ เดี๋ยว หลังจากนี้ช่างก็จะเชื่อมฟอร์มขึ้นไปด้านบนต่อนะคะ แล้วก็ใช้ไฟสปอตไลท์เนาะในการ ทำงานนะคะ อาจจะมืดๆนิดนึงนะคะ ปูนที่ใช้เป็นปูนอินทรีนะคะ ปูนอินทรีขนาด 50 กิโลกรัม อินทรีเขียวนะคะ ผสมกับทรายหยาบ 7 ถังนะคะ เพื่อฉาบหน้าแรกของเราเนาะ อันนี้จะเป็นส่วนสะพานข้ามลำธารนะคะ เห็นโครงคร่าวๆไว้แบบนี้เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ โครงสร้างต่อไป โครงสร้างหลักก็จะมีเหล็กขนาดเหล็ก3หุนนะคะ แล้วก็เหล็ก2หุนเนาะ โครงถักนะคะ ส่วนโครงหลักก็จะเป็นเหล็กกล่องเนาะ ตามที่เห็นนะคะ อันนี้ตาข่ายเราตัดไว้รอแล้วนะคะ ส่วนทรายหยาบก็ที่นี่จะปนกรวดมานะคะ ทรายที่นี่จะมีเกรดเดียวแต่ว่าหนูก็รู้สึกว่า เป็นหยาบที่ประมาณนี้ค่ะ เม็ดเล็กๆ แล้วก็เวลาเราเอามาผสมกับปูนอินทรีเขียว ให้อารมณ์เหมือนปูนฉาบเลยนะคะ เนาะ มันจะนุ่มๆนะคะ ถ้าเวลาเราผสมปูนไปแล้วมันรู้สึกนุ่มๆก็ทรายมันจะเม็ดเล็กนะคะ ฝั่งด้านหลังที่เป็น ด้านหลังตัวน้ำตกที่เป็นส่วนของกำแพงนะคะ เราจะ ช่างจะใช้เหล็ก3หุนเป็นตัวถักทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวหนูพามาดูเนาะ อาจจะมืดนิดนึงนะคะ แล้วก็เจาะช่องประตูไว้ทางด้านนั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้เราพักกันที่นี่นะคะ วันนี้ นอนเต็นท์ ทางนู้นก็กำลังกางเต็นท์อยู่ นู่นนะคะ เต็นท์ของเรา 1 2 แล้วก็อีกเต็นท์หนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ กำลังกางอยู่เลย นี่สังเกตถ้าปูนนิ่ม ถ้าปูนเขาแบบ ไม่ใช่ปูนนิ่มนะคะ ปูนถ้าทรายมันเม็ดเล็กมากๆเนี่ยค่ะ มันจะให้ความรู้สึกนุ่มๆเนาะ เวลาเราฉาบตัวท็อปด้านบนอย่างเงี้ยค่ะ มันจะชอบยุบตัวลงไปง่ายนะคะ มันไม่เหมือนทรายที่ติดกรวดมาเม็ดใหญ่ๆเนาะ เราต้องคอยเติมนะคะ อันนี้คือฉาบแล้วก็วางเลย ถ้ากดมากอะค่ะ มันจะค่อยๆหลุดลงไปเนาะ มันนุ่มมากนะคะ ปูนอินทรีย์ตัวนี้นุ่มนะคะ ถ้าสมมุติว่า แต่จริงๆคุณสมบัติเขาบอกว่าสำหรับก่อฉาบเท แต่หนูคิดว่า ใช้ค่อนไปทางฉาบดีกว่านะคะ ก่อกับเทนี้ไม่น่าจะเหมาะเท่าไหร่ เพราะว่ามัน ปูนมันนุ่มเกินนะคะ ใช้เป็นเสือซูเปอร์ดีกว่าเนาะขั้นแรกนะคะ แต่ว่าทรายก็มีส่วนด้วยนะคะทำให้ปูนแบบ แต่เราต้องมาดูพรุ่งนี้ว่าเขาจะร้าวไหมนะคะ